หลวงพ่อพระซองนะครับ ตำบลพระซอง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมนะครับ นี่คือในบริเวณพระอุโบสถหลวงพ่อพระซองนะครับ อันนี้ภายในพระอุโบสถนะครับ หลวงพ่อพระซองนะครับ ชื่อเมื่อสมัยก่อนคือหลวงพ่อพระสอง แต่มาเรียก ชื่อเพี้ยนไปเป็นหลวงพ่อพระซอง สร้างในพศ แปดนะครับ สร้างในรุ่นเดียวกับองค์พระธาตุพนมนะครับ ตำนานกล่าวว่า เจ้าพระยาสองพี่น้อง จะเอาทองไปร่วมสร้างองค์พระธาตุพนมนะครับ แต่ไปไม่ทัน เลย เอามาฝังดิน บริเวณที่ แถวพระซองนี้นะครับ แล้วก็ สร้างหลวงพ่อด้วยศิลาแลง ตั้งแต่พศ แปดนะครับ ก็ตกลงมาก็ สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีแล้วครับ เพราะปีนี้ก็ปีพศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เจ้าเมืองสองพี่น้องสร้างไว้ครับ เมื่อก่อนเขาเรียกหลวงพ่อสอง แล้วเรียกเพี้ยนกันมาเรื่อยๆเป็นหลวงพ่อซองครับ นี่คือบริเวณวัดนะครับ วัดพระซองครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชม บริเวณวัดกันนะครับ หลวงพ่อพระซองเป็นพระประธานของวัดพระซองนะครับ สร้าง มาตั้งแต่พศแปดครับ สร้างมารุ่นเดียวกับองค์พระธาตุพนมนะครับ ตามตำนานเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ผมก็พูดตามที่รู้ๆมาครับ เราจะชมบริเวณรอบวัดกันนะครับ